อกชื่นใจ ชื่นใจและผัวใหม่เป็นโกล ตกเย็น นั่งเบนโช ก็อย่างนี้ลืมพี่ชาวนา อยากกินฟองเต้าหู้นะวะ เฮ้ยฟองเต้าหู้หมดยังที่บ้าน
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่ จ๋าไม่รู้เหรอ
ลบดิ เห็นแล้วแต่ว่าไม่ได้ลบสักที อยากกินฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้ ต้องแมคโครเนาะ ใช่ไหม ที่อื่นก็ไม่มี ตลาดมีอะไรหรือเปล่า ขอใช้งบสัก50 บาทพอ
แน่นะแน่นะวิ
แน่สิ ไม่ยั่วนะ ไม่ยั่วสิ คนอวดดีจะอวดดี งั้นไป จะไปแห่งใดหรือพี่ อยากมันแย่ทั้งยี่ทำไมสีทำไมมา รักก็รู้รู้ก็จังตาดูที่จอดรถที่ใกล้ๆนี่ มองนานๆอุ้ยที่จอดเพียบ ที่จอดบานเลยบานตะไทย
อืม ที่จอดเพียบเพียบอย่างกับแบบว่าวันนี้ไม่เปิด
เขาให้จอดหรือเปล่าวะเขาให้ลูกค้าเขานั่นน่ะนี่ซองนี้ดีกว่าสำหรับพื้นที่สินค้า นี่สำหรับลูกค้าโอ้ เราไม่ใช่ลูกค้าเราก็จะจอดทำไมมีอะไรเปล่า
งั้นก็เราซื้อของจิฟฟี่ด้วย
โน
เย้แค่ซื้อของเดียวเอง
เฮ้ยตรงซองแบบไหนมันตรง
แค่ของเดียวเองได้ไหม
ไม่อย่ามาทำเป็นหลอกล่อฉันหน่อยเลยเธอ
ฉันหลอกล่อยังไง
หลอกล่อใช้ตังค์ฉันไง
ไม่จริง
ไม่จริงยังไง
แค่ฉันเห็นเฉยๆเออ
เธอไม่ต้องพูด สำหรับลูกค้าผู้ที่มาใช้บริการห้ามจอดทิ้งไว้ห้ามจอด
ทำไม
ค้างคืนน่ะก็ไม่ค้างอยู่แล้ว ฉันไม่ค้างคืนอยู่แล้วจ้าฉันชั่วคราวจ้า
แน่นะวิ
ไปลงไปไหม
ไม่
ไม่ไปจริงๆ
ไม่ไป
เอาเป๋าตังค์ให้หน่อย
งั้นจะฝากซื้อ
ไม่ฝากหรอกลงไปเหอะเปลือง ลงไปนั่นแหละไม่ปิดเปลืองแอร์ว่ะ
เปลืองแอร์หรือเปลืองตังค์
เปลืองแอร์
โอเคงั้นเจ๊จ๋าเปลืองตังค์นะ
ไหนเปลืองตังอะไรก็แล้วแต่เธอแล้วเธอก็ยืมฉันนะต่อไปนี้จะไม่มีการซื้ออะไรให้เธอกิน
ต้องซื้อ
ไม่ซื้อ
ต้องซื้อ
นี่บัตรประชาชนใหม่ของฉัน สวยไหมดีกว่าเก่า เจ้ารักพี่ก็รู้ ชู้ไม่สั่งจ้า รักแต่แก้วตาไอ้อย่าหวานไม่จบเลยไอ้
ตอนที่ไอ้ตรง
หายไหมมันหายไหม
ตานี้ค่ะยังไม่หายเลยเนี่ย
เหรอ
เออแล้วถ้าไอ้จ๋าจะใช้นี้แล้วเขาตรวจอ่ะเขาให้ผ่านไหมอะ
เขาก็ผ่านอยู่แล้วพายแค่
เอ้ยขอดูหน่อยขอดูดีไซเนอร์หน่อย หมดอายุปี33
ไม่เคยได้ถามอะไรหรอกว่าเออเอียงไปทางนี้พอดีไหมสวยไหมยิ้มหน่อยสิอะไรไม่มีไม่มี
มีเลยเหรอ
ไม่มี จริง ไป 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 เออเล่นอะไรนี่ไพ่นี่ ไปไปไปเดี๋ยวแบตมันจะหมด ไม่มีคนดูก็จะถ่ายทอด ไป <coughs> ใส่กระเป๋ากางเกง รักฉันทุกเลย โอ้ย ไหลไพ่
โอ้
โรงเรียนไพ่ปะเนี่ย
ไม่ใช่โรงเรียนสวิต
รู้ได้ไง?